ประวัติความเป็นมาของพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี รุ่นเป็งย้ง ปี 2520 ส่วนที่มาของชื่อรุ่นพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะรุ่นเป็งย้ง นั้นก็เนื่องมาจากคนที่รับภาระในการจัดสร้างนั้นก็คือ นายประชาศรีวิญญูนนท์ที่ทุกคนในวงการพระเครื่องรู้จักกันในนามเป็งย้ง ลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่โต๊ะนั่นเอง นอกจากนี้แล้วเบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพระกริ่งใหญ่หลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้ คืออาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตรพระครูหนู ซึ่งได้กำหนดการประกอบพิธีเททองหล่อแบบโบราณณพระอุโบสถวัดสุทัศน์ และในเวลาที่นิยมการหล่อพระกิ่งกันก็คือ คืนวันเพ็ญเดือน 12 ของพ.ศ. 2520 คืนวันลอยกระทง สมเด็จพระสังฆราช วาสนมหาเถระ วัดราชบพิตรได้เสด็จเป็นองค์พระประธานจุดเทียนชัย และหลวงปู่โต๊ะเป็นผู้ประกอบพิธีเททองหล่อด้วยตัวท่านเอง หลังจากตัดองค์พระกิ่งพระชัยวัฒน์ออกจากกิ่งชนวนแล้ว หลวงปู่ได้เมตตาปลุกเสกเดี่ยวอีก 3 วัน จึงได้นำออกให้สั่งจองบูชารับพระกิ่งเป็งย้ง โดยเปิดให้บูชาชุดละ 1,100 บาท ตอนรับพระนั้นใช้วิธีจับสลากเอา ไม่ให้มีการเลือกพระอย่างเด็ดขาด ปรากฏว่ามีการสั่งจองเพียงวันเดียวก็หมดทั้ง 500 ชุด ต่อมาก็มีการซื้อขายใบจองกันถึงชุดละ 3,000 บาท โดยพระกิ่งรุ่นนี้ใช้เวลาตกแต่งนานถึง 9 เดือนเต็ม ซึ่งนับว่านานเหลือเกินสำหรับคนที่สั่งจองพระเอาไว้ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา แน่ที่สุดทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ทุกคนต่างก็พอใจเมื่อได้รับองค์พระมาใช้กัน จำนวนไม่น้อยที่ได้รับประสบการณ์มากมายจากพระกิ่งใหญ่รุ่นนี้ จนทำให้ราคาเช่าหาพุ่งแพงขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ก็หาแสนยาก เพราะคนที่มีอยู่ก็หวงแหนทั้งนั้น จุดตาย พระกิ่งใหญ่รุ่นนี้มีการตอกโค้ดเอาไว้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แต่อาจจะมีบางองค์ที่ตอกโค้ด 3 ตัว คือคนที่ได้รับพระกิ่งไปก่อน ขาดโค้ดตัวต่อเต่า ซึ่งเป็นของทางวัดจะเอาไปตอกอีกก็กลัวยุ่งยาก จึงไม่ได้เอาไปตอกโค้ดตัวต่อเต่า ก็มีแต่ก็มีส่วนน้อย จำนวนสร้างพระกิ่งจำนวนสร้าง 500 องค์ ประวัติของผู้ที่นำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ พุทธคุณทางด้านเมตตา ค้าขาย มีโชค มีลาภ พระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะ พระที่อุทิศตนบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ มีวัดปฏิบัติที่งดงามมาตลอดชีวิตที่อยู่ในร่มกาสาวพัส เรื่องพระพุทธคุณ โชคลาภนั้นทวีคูณกับคนที่เป็นคนดี หากผู้บูชาเป็นผู้ประพฤติตนดี ตามคำสั่งสอนของหลวงปู่โต๊ะ ท่านจะพบกับโชคลาภ เมตตามากมาย และแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างไม่ต้องสงสัย พระแท้หลวงปู่โต๊ะนั้นช่วยให้เราประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่อง ถ้าเราเป็นคนดีและกตัญญูกับบิดามารดา สำหรับใครที่มีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยม แบบที่เราเอามานำเสนอให้ได้รับชม อยากที่จะปล่อยเช่า ก็สามารถติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะต้องการเช่าหา ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์สด แบ่งปันพระแท้กับโทนบางแค ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางเพจโทนบางแค FC